มีคนใจดีค่ะ พี่สาวกับหลานชายอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านเกิดพุ่นล่ะค่ะ ทุ่งกุลาเบิ่งเพิ่นส่งกล่องมาให้ ได้ยินว่าโควิดระบาดลูกหลานอยู่กรุงเทพสิอยู่จั่งใดกินจั่งใดเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเลยส่งของมาให้ เพิ่นย้านลูกหลานบ่มีอยู่บ่มีกิน ส่งไปรษณีย์มาส่งมื้อวานนี่ค่ะ มาฮอดมื้อนี้ล่ะค่ะ ตอนเที่ยงนี่แหละ เพิ่นไอ้นั่น เพิ่นย่างปลา ปลานาเนาะค่ะ ปลาในบ้านเฮานี่เพิ่นสิสูบสร้าง ผู้ใดมีบ่อปลาอยู่ในนาในไร่ในนาเพิ่นก็สิสูบ สูบแล้วก็เพิ่นก็คิดฮอดลูกคิดฮอดหลานมั้งเพิ่นก็เลยย่างส่งไปรษณีย์มาให้บ่รู้ว่าของเฮาสิได้จักโต เพิ่นส่งไปหลายหม้องเนาะค่ะ ลูกหลานอยู่ไสเพิ่นก็ส่งไปเบิดปลาย่างหอมหอมแกะออกหอม ปลานาเด้ค่ะ ปลานาแต่เสียอย่างเดียวบ่มีแนวแกงใส่ อยากแกงใส่มันพร้าวบ้านเฮาแกงแซ่บแซ่บมันสิเหนียว ปีนี้บ่ได้มันพร้าวมากินเมียบ้าน แกะออกแล้ว นี่ค่ะก็สิพอประมาณนี้ แกะออกแล้วมีหยังแหน่มีปลาย่างเป็นย่างปลาช่อนค่ะ ปลาช่อนที่อยู่ในบ่อปลาบ้านอยู่ในสางบ้านเฮาเลยละโอ้หลายโตเติบอยู่ตัวนี้แหมเพิ่นส่งไปหลายหม้องค่ะ ส่งไปหาลูกหาหลานอยู่ทางใต้เพิ่นก็พ้องป๊าด เพิ่นว่าย่างสิบกว่ากิโลว่าซั่นเบิ่งนี่ค่ะมีแต่ปลาช่อนเลยค่ะปลาช่อนนาสิบกว่ากิโลว่าซั่นย่างแล้วเพิ่นตากแห้งแห้งแล้วเพิ่นส่งลงให้ลูกให้หลานอยู่ภาคใต้ภาคใต้ภาคกลาง อันนี้เอามาให้เฮาส่งมาให้น้องสาวพี่สาวค่ะกับหลานชายเฮ็ดเบิ่งแหน่มีแต่ปลาช่อน แต่ว่าโตบ่ใหญ่ดอกค่ะ เพราะว่าปีนี้ปลามันไอ้ฝนบ่ดีเนาะค่ะ มันแล้งปลามันก็บ่โตใหญ่พอเพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่ย่างโตใหญ่นำล่ะเพิ่นเอาโตพอขนาดกลางนี่โตพอส่ำนี้ค่ะเนี่ยโตพอส่ำนี้เพิ่นย่าง เพิ่นบ่ย่างโตใหญ่เพราะว่าโตใหญ่แล้วมันไอ้ส่วนมากตัวใหญ่เขาสิขายปลาขายแบบขายสดเนาะค่ะถ้าถ้าตัวใหญ่มันแพงนำนั่นล่ะโลหนึ่งก็บ่แม่นสิเกือบสองร้อยบ่ปลานาเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็มีอยู่สร้างปลาแต่ว่าเฮาบ่ทันได้สาสากแล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิสูบกินเฮาบ่ได้สนใจดอกค่ะเพราะว่า สร้างปลายกให้พี่ให้น้องพากันสูบกินไปเฮาบ่ได้นี่ซุเที่ยก็ขายซุปีก็ขายขายยกเลยนะคะแต่ว่าปีนี้ฝนมันบ่ดีปลามันบ่หลาย เพิ่นย่างมาโตพอส่ำนี้ล่ะค่ะก็สิแกงทีละสองโต แกงใส่ผัก แกงใส่ฟักทองใส่บักแฟงน้ำเต้าไปจั่งซั้นเนาะค่ะ เนี่ย อุตส่าห์ใจดีย่างมาให้เฮาพี่หญิงเฮาพี่สาวเฮาก็ได้ ขอบพระคุณหลายๆเด้อคันเบิ่งคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่ส่งมาให้กินเนาะค่ะ ยังนึกถึง ยามบุญข้าวสากก็ส่งข้าวกระยาสารทมาให้ค่ะข้าวตอกแตกบ้านเฮาเนาะค่ะเพิ่นก็ส่งใส่ไปรษณีย์จั่งซี้แหละหลานชายเอามาส่งแล้วก็ฝากมาให้กิน ฝากมาให้กินซุปีคันคันเฮาบ่ได้ไปเนาะค่ะปีนี้เฮาก็บ่ได้ไปอีกเพิ่นก็ย่าง ย่างปลาว่าย่างปลาจักโลว่าได้ยินว่าย่างปลาสิบกว่าโล ก็แพ็คมาให้เฮานี่ล่ะค่ะกล่องหนึ่งนี่ ส่งมาให้เฮาสวัสดีปีใหม่ด้วยนะ สามทับสิบซอยสามสิบเอ็ดลาดพร้าว ส่งมาหอดแล้วเด้อ ส่งมาหอดวังเทียงนี่ส่งหมู่บ้านนี่แหละเพิ่นส่งมาหมู่บ้านนี่ปลากระกรอบดีดี เดี๋ยวจังสิเก็บได้กินดนคือกันเอาเข้าตู้เย็นนะคะเพิ่นย่างจนแห้งจนกรอบแล้วคือเอาเข้าตู้เย็นบ่ตากอีกแล้ว ก็ต้มยำก็แซ่บเด้ค่ะปลากรอบนี่ปลาย่างนี่ต้มใส่เห็ดต้มยำใส่เห็ดแซ่บแซ่บกว่าเราต้มปลาสดอีกมันสิหอม วิวให้เบิ่งเจ้าของมันส่งมาฮอดแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้ออุตส่าห์ย่างมาให้กิน ยังดีอยู่ช่วงนี้มันหนาวเพิ่นย่างปลาได้แดดบ่ฮ้อนเนาะ ปกติถ้าแดดฮ้อนนี่โอ้ยย่างปลานี่ตายเลยแดดเผา จบคลิปไว้แค่นี้ล่ะขอบพระคุณหลายๆมาวิวให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่ามีคนใจดีพี่สาวใจดีย่างปลามาให้เฮากินนะคะส่งไปรษณีย์ซุมื้อนี้ติดโควิดออกไปไสบ่ได้ ก็ยังมีปลาย่างให้กินอยู่แก้ขัดได้อยู่ค่ะ กินได้เป็นเดือนพุ่นละอยู่นี่ แกงทีละสองโตสองโตแต่ว่าป่นเฮาบ่ป่นดอกเพราะว่า ปลาย่างป่นมันแซ่บอยู่ก็จริงแต่ว่าแบบว่าเฮาเสียดาย เอาแกงซดน้ำร้อนๆกินแซ่บกว่าแซ่บกว่าป่นป่นเฮาก็ป่นปลาสดเอาปลาทูบ่ได้กินดอกค่ะช่วงนี้ปลาทูเขาปิดตลาดเบิดติดโควิดสมุทรสาครเนาะ แรงงานพม่าเบิ่งจั่งหนึ่งก็เป็นตาเลียตนอยู่เนาะ เขาเจ้ามาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยเนาะค่ะไปโทษเขาก็บ่ได้ดอกเนาะค่ะชีวิตของเขาก็ดิ้นรนคือกันกับเฮานี่แหละ ส่ำนี้แหละค่ะจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะมารีวิวให้เบิ่ง ขอบพระคุณหลายๆสวัสดีค่ะ